ทีละส่วนก่อนนะคะ เอาไปเสร็จมาด้านหน้า ศอกชิดตัวพาเร็วขึ้นมาค่ะระดับหน้าอก สลับแขนด้านหน้านะคะเตรียมความพร้อมยืดหัวไหล่หน้าอกนะคะไปเรื่อยๆค่ะ ปะกันชัดๆนะคะแถวหลังได้ยินไหมคะพร้อมหรือเปล่า วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงกันเลย สวยงามมาก ท่านนายกบอก fit and firm มากวันนี้ ลงจากรถมาก็เต้นกันเลย
ที่ข้างหน้าเลยวะ
สองแขนขึ้นไป
ได้เหรอ
ข้างลำตัวนะกระตุ้นข้อเข่าค่ะเตรียมความพร้อมกล้ามเนื้อข้อศอกของทุกส่วนสามสองและหนึ่งอ่ะขอปรบมือให้มาหน่อยแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะยังอยู่ด้วยกันนะวันนี้กิจกรรมเยอะเลยเป็นส่วนไปในรอบตัวหน่อยค่ะ ไปด้านซ้ายด้านขวา ย่อแล้วย่อสองตัวขึ้นมา วันนี้บรรยากาศเป็นแสงยังอยู่นะคะยังยกอยู่ ไหวหรือเปล่าเอาใช้แล้วนะยกยังสวยเหมือนคนที่แล้ว วันนี้ไม่มีแดดนะคะข้างซ้ายและขวา เกียดแขนตามไปด้วยค่ะ ตอนที่ละข้างสลับนะคะอย่าเปิดสองข้างค่ะทีละข้างอ่าค่อยๆไป ใช้ปลายเท้าวางไปฝั่งนี้บอกได้เหงื่อแล้วนะคะออกแรงเต็มที่ เดี๋ยวเราจะมา step touch นะคะก้าวชิดนะคะก้าวแตะ ค่ะทีละข้างเหมือนเดิม แขนดึงเข้ามาค่ะ จังหวะตบเท้า เดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่บ้างนะ move ไปข้างเอาเพิ่มค่ะขอเก้าถูกเล่นตัวหนึ่ง เก้าชิดเก้ายกเก้าชิดเก้ายกเก้าชิดเก้ายกขาไปค่ะ ได้หรือยังเอ่ย ฮะ ฮะฮะ เยี่ยวเข่า เยี่ยวเข่าค่ะท่านี้แบบโบนะคะ อาแขนไทย สองครั้งสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเราผ่อนนะคะวันที่เยี่ยมเท้า เยี่ยมเท้าขวา
เปลี่ยนเหรอ ไม่นะพี่นัทเมื่อกี้เหมือนเหมือนท่านบอกว่าจะขึ้นไปทำงานต่อ เป็นฝั่งนี้อ่ะ
พร้อมนะครับสามนาทีพร้อมนะครับทีพร้อม
เสมอฝั่งนี้
จับเชือกเลยครับจับเชือก
นับพร้อมกันนับพร้อม
เฉยเฉยครับจับเชื้อเฉย
จับเชือกไว้เฉยๆอย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึง เดี๋ยวตรวจความเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งดึง
เฮ้ยห้ามออกแรงไปสองคนนั่นน่ะ
น้ำลายเตะตัดขาหน่อย
ไซส์จัดบอกความพร้อมเรียบร้อยนะครับไซส์จัดเรียบร้อย
พร้อมนะครับพร้อม
ฝั่งนี้แน่นครับ ตอนนี้ดูแน่น ปล่อยมือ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 